ประวัติหลวงปู่คำบุ คุตจิตโต วัดกุดชมพู จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่คำบุ คุตจิตโต หรือพระครูพิบูลนวกิจ แห่งวัดกุดชมพู จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณพุทธาคมเข้มขลัง และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก หลวงปู่คำบุ มีนามเดิมว่าคำบุคำงาม เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2465 ณ บ้านกุดชมพู ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรในปี พ.ศ. 2482 และอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปี พ.ศ. 2486 ณ วัดกุดชมพู ได้รับฉายาว่าคุตจิตโต ท่านเป็นศิษย์สายตรงของพระครูวิโรจน์รัตโนมน หลวงปู่รอดนันตโร วัดทุ่งศรีเมือง และได้ศึกษาวิชาจากพระอาจารย์รอดวัดบ้านม่วง ซึ่งเป็นศิษย์อุปัฏฐากของหลวงปู่รอดนันตโร พระอาจารย์รอดได้ถ่ายทอดวิชาคาถาอาคมต่างๆ ให้แก่หลวงปู่คำบุ ด้วยความที่ท่านมีอุปนิสัยสงบเรียบร้อยและใฝ่เรียนรู้ นอกจากนี้ท่านยังออกธุดงค์เพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์ และได้ร่ำเรียนวิชาในสายของสำเร็จลุน แห่งวัดเวิ้นชัยนครจำปาสัก ผู้ทรงอภิญญาอีกด้วย ด้วยความเมตตา หลวงปู่คำบุจะประกอบพิธีจารอักขระธรรม อักษรลาวลงบนแผ่นหลังของลูกศิษย์ทุกวันอังคาร เสาร์และอาทิตย์ ซึ่งท่านถือเป็นกุศโลบายเตือนใจให้ไม่ประมาท โดยเชื่อกันว่า หากได้รับการจารครบ 7 ครั้ง อักขระธรรมจะฝังลึกถึงกระดูก และคงกระพันชาตรี หากปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ท่านมรณภาพด้วยอาการสงบในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2557 ณ โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ 91 ปี